เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda City ครับ City ซี เอ็กซ์ เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลยนะครับ แม็กสวยๆยางดอกดีใช้ได้อีกยาว ราคาเบาๆกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย คันนี้เป็นเครื่อง VTEC แล้วนะครับ ซี เอ็กซ์ เครื่อง VTEC หนึ่งจุดห้า ครับ เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนๆ สดๆครับ ไม่แก๊ส เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เพลงมีฟัง โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คันนี้ราคาเบาๆ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รถยังสวย สภาพยังดีครับ ปียังใหม่ครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ ห้องโดยสารสะอาด มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย จอสัมผัส เปิดฟังกันไม่มีเหงา เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะเดิมๆ ไม่ขาดนะครับ สมบูรณ์ สวยไม่ขาด ไม่แตกหัก ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน เป็นเครื่อง VTEC แล้วครับ คานหน้าตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชน รอยปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบๆ หกหมื่นเก้าพัน บาท พิกัดดูรถอยู่แถวพระธาตุพนม สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ